ฐานถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่สวยงามมากมายนักแต่อยากให้เด็กนั้นได้รับขวัญและกำลังใจนะคะได้รู้ว่าการเรียนนั้นมีประโยชน์มีความสุขและก็สามารถทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นมีความสุขชื่นชมอยู่บนเวทีนี้ได้ค่ะเราไป รู้จักกับเด็กๆทั้ง6คนบนเวทีค่ะเด็กๆค่ะเดินมาข้างหน้าสักนิดหนึ่งลูกนิดหนึ่งนะคะตรงนี้เลยโอ้โหน่ารักจังเลยนะคะ ทราบว่าในที่นี้นะคะมีบางคนเพิ่งก้าวเข้ามาเรียนที่สถาบันนาฏลีลาใช่ไหมคะใช่ไหมลูกงั้นคุณครูอยากให้ลูกๆได้แนะนำให้ท่านผู้มีเกียรติได้รู้จักว่าลูกชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะคะแล้วก็มาเรียนอยู่ที่นี่นะกี่วันแล้วกี่เดือนแล้วหรือว่าเป็นปีแล้วนะคะตามความสะดวกเลยลูกอยากคุยอะไรก็ได้แต่ขอให้แนะนำตัวของลูกด้วยนะคะเริ่มจากคนที่ใกล้คุณครูที่สุดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงยชยาบัวทองคำนะคะเพิ่งมาเรียนได้2-3 เดือนเองอะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ เริ่มรู้จักวัฒนธรรมไทยเพราะเป็นสิ่งที่สวยงามของไทย ขอบคุณค่ะ
ชื่อน้องอะไรนะคะลูก
ไกด์ค่ะ
ชื่อน้องไกด์นะคะชื่อน้องไกด์เนี่ยเป็นชื่อออกแนวสากลแต่ในใจน้องไกด์นั้นรักทางด้านนาฏศิลป์ไทยแล้วก็น้องตอบเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าอยากให้ทุกคนนั้นหันมาสนใจศิลปะวัฒนธรรมของไทยด้วยน้องเรียนประมาณเดือนเศษๆใกล้2 เดือนแล้วนะคะแต่ก็มีความสามารถน่ารักมากทีเดียวเราไปรู้จักกับคนที่2กันเลยนะคะว่าชื่ออะไรและขณะนี้อายุเท่าไหร่แล้วอยู่ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชานันท์สุภกิจชัยศิลป์ชื่อเล่นชื่อน้องนิวค่ะ อยู่ชั้นป.5 ค่ะ ชอบค่ะ
คนที่2คือน้องนิวนะคะกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5ชอบการแสดงนี้มากเลยนะคะก็ มีความขยันหมั่นเพียรนะคะเราไปที่ตัวเล็กๆกันดีกว่าคุณครูขอไปใกล้ๆเลยคงจะต้องนั่งลงดีกว่านะคะลูกเพราะว่าหนูตัวนิดเดียวเองนะคะ คุณครูอยากให้หนูได้บอกว่าหนูชื่ออะไรนามสกุลอะไรเอาชื่อเล่นด้วยนะคะอายุเท่าไหร่ พูดเป็นไหมคะลูกเป็นนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรดาทองเต็มค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องออเรนจ์ค่ะ อายุ8 ขวบค่ะ อยู่ชั้นป.2 ค่ะ
ชื่อน้องออเรนนี่เหรอคะ อายุ8 ขวบอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ออเรนนี่แปลว่าอะไรลูก
ส้ม
เอาแปลว่าส้มนะคะชื่อเป็นภาษาอังกฤษแต่ความหมายเป็นภาษาไทยแล้วก็วันนี้แต่งชุดไทยสวยชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
ชอบนะคะวันนี้มีใครมาชมน้องออเรนบ้างคะ มีใครมามั่งลูก
พ่อกับแม่
มีคุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็มีท่านผู้มีเกียรติมากมายเลยเราขยับไปคุยกับคนต่อไปนิดนึงนะคะตัวเล็กๆเหมือนกันเลยมาข้างหน้าหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะลูกหนูแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงออนวราสุภกิจชัยศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องมิวค่ะ อายุ7 ขวบค่ะ เรียนอยู่ชั้นป.2 ค่ะ
อายุ7 ขวบเรียนอยู่ชั้นป.2 เหมือนกันชื่อน้องนิวเหรอคะ อ๋อน้องมิวเมื่อกี้มีน้องนิวแล้วก็นี่เป็นน้องมิวนะคะเรียนอยู่ชั้นป.2 แต่งตัวสวยๆเหมือนกันเลยเมื่อสักครู่นี้น้องออเรนจ์มีคุณพ่อคุณแม่มาชมวันนี้น้องมิวมีใครมาชมคะ
คุณยายกับคุณตาค่ะ
คุณยายกับคุณตานั่งอยู่ตรงไหนลูก อ๋อตรงนี้เองนะคะคุณยายกับคุณตาเราขยับไปคุยกับคนตัวเล็กๆอีกคนหนึ่งนะคะทางด้านนี้คุณครูขอเปลี่ยนมาทางนี้แล้วนะคะ เดินมาข้างหน้านิดนึงลูกเดินมาข้างหน้านิดนึงแนะนำสิคะลูกว่าหนูชื่ออะไรนะคะแบบเพื่อนๆเลย
หนูชื่อเด็กหญิงนัชชาทองเต็มชื่อเล่นชื่อน้องไหมแก้วค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะลูก
อายุ6 ขวบ
อยู่ชั้นไหนคะ
อยู่ชั้นอ.3
อ.3 คืออนุบาล3ใช่ไหมคะน้องไหมแก้วอยู่ชั้นอนุบาล3อายุ6 ขวบเองนะคะแล้วก็รู้สึกน่าจะคล้ายๆกันเลยนะคะพี่น้องกันหรือเปล่าลูก3คนนี้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะคะแต่หน้าคล้ายกันนะคะหน้าคล้ายกันมากเลยนะคะถ้าจะบอกว่าเป็นแฝด3ก็น่าจะใกล้เคียงนะคะก็ ตัวเล็กๆเท่าๆกันหน้าตาน่ารักเหมือนกันเรามาที่คนสุดท้ายตรงนี้นะคะเป็นพี่โตขึ้นมาอีกนิดนึงคุณครูอยากให้หนูแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพัชชาสุภกิจชัยศิลป์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อจิวค่ะ หนูอยู่ชั้นม.2 ค่ะ อายุ 13 ปีค่ะ
น้องจิวนะคะอ๋อน้องจิวในนี้มีน้องจิวน้องนิวน้องมิวน้องออเรนจ์น้องไหมแก้วแล้วก็น้องไกรนะคะคุณครูท่องเอาไว้นะว่าแต่ละคนชื่ออะไรนะคะ สำหรับน้องอะไรนะคะน้องจิวใช่ไหมลูกน้องจิวอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2อายุ13 ปีก็มีความสนใจทางด้านนาฏศิลป์นะคะน่ารักมากทีเดียวก็ขอให้หนูประสบความสำเร็จทางด้านนี้ต่อไปนะคะรวมทั้งด้านการเรียนด้วยขอเสียงปรบมือให้กับนาฏศิลป์ตัวน้อยๆทั้ง6คนอีกครั้งค่ะก่อนที่จะลงไปพักผ่อนนะคะ ขอบใจหนูมากเลยลูกที่ทำให้พวกเรามีความสุขบนเวทีแห่งนี้นะคะไปพักผ่อนเลยลูกไปพักผ่อนได้เลยนะคะ ค่ะท่านผู้มีเกียรติค่ะท่านผู้มีเกียรติได้รับชมในเรื่องของ